เหมือนคือปิดหน้าปิดตา
<laughs> ในหน้าในหน้าในหน้าเอ้ยมันยังเอาในหยาน่ะ <laughs> โอ้ย ยกล้อแบบมืดมืดมืดเม
บ้าว่ะ
มึงไงมืดมืดมืดมันเลียนนะมึงมาต้อง ครับท่านผู้ชมท่านผู้ชม
เราไปสองคนดีกว่าเราอยากอายคนหน้าขึ้นรถก่อน เรายกล้อสองคนดีกว่า
ฮะ
พี่ทำเดี๋ยวผมไปยกล้อสองคนครับ
อีหยัง ขึ้นขึ้นขึ้น โอ้เดี๋ยวกูไปกับมึงโอ้ ไป เฮ้ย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 แม่งก็จะว่ากูไม่ยกโหล
ขึ้นขึ้นรถ
บอบอ
ดูพาไปถ่ายแล้ว
บอ กูบอกเลย โอ้ย นี่แล้วกูลงรถทันว่ะ เอ้ยแก้วแก้ว ยังหลุด
อันมาบ่ะ
รอแล้ววุ้นรอละรอละรออยู่ผู้
อันโทรศัพท์มาดู
รอแล้วรอแล้ว
เดียวเพื่อนละ รออยู่ตำรวจให้
โทรศัพท์มา โลโทรศัพท์
ฮะ ฮะ ฮะแก้ว
โอ้โหเลย
โอ้ย
เอาละวันนี้ครับ
เบิ้งขนาดไหนเจ้า
เราก็จะปิดช่องแล้วครับวันนี้
มึงข่อยบ่
ฝากติดตามกด
สี่จุดห้า
รับ
บันไดยังไม่ปิด
วันนี้นะครับ เราก็มาเล่นที่ทุ่งนานะครับ
เอ้ย
เรามา
ไปสิครับ
ชุ่มนานะครับ
เรามาถ่ายรูปรถนะครับ
เอ็นอี
ครับผม เรามีงานด่วนครับ วันนี้เราขอปิดช่อง
ไม่ปิดครับผมไม่ปิดครับ
กด
ไม่ปิดครับผม
คุณไม่ไปกับผมผมจะพาไปยกล้อตรงนู้น
บอมึงโยกวางหันกูปากกาไปนำ
ให้คนให้ขับไปครับให้คุณขับไป
มึงอะโยกหลอกูเลยปากกาไปนำ
เดี๋ยว
อะไรเนี่ย
ติดตาม
อะไรเนี่ย
เฟซ
พัน
ไหนลูกพี่ผมอยู่ไหน
นี่
แปดพันใหญ่
เบ้าตำตำขาถึงจวดจวดจวด
ไม่คุณมาขึ้นคุณมาขับไปตรงนู้นก็ได้
ห้า
โอ้ย
ครับ
แปดแปดห้า
ไม่ต้องถ่ายนะ ง่ายกว่านี้
กูบอกว่าเอานี่
ไม่ครับผู้ทำสมเยอะมากมันยกไปขึ้นครับ กูเขียนงานฝึกงาน
โอ้ยหนอ
สองกูเอาเลย เฮ้ยเฮ้ย
หัวใจ
เฮ้ย
นี่ขั้นนี้เม
เฮ้ย กูให้บอลทายดูรถดีกว่า
โอ้ย
ครับรถ เฮ้ยเฮ้ยบอสบอส ที่ไหนที่ครับที่พอรถอีมา รถอีมาให้ครับเรา
ระยำครับวันนี้ระยำไม่ใช่ต้มยำครับกูระยำไอ้เหี้ย สวัสดีครับสวัสดีครับช่องนุจังนะครับ ฝากติดตามกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ วันนี้เราก็
ไม่ปิดช่อง
พอแค่
<laughs> ไม่ปิดช่องเนาะ
กูจะปิดกล้องแล้วไอ้เหี้ย
ฝากไว้ใส่วะ
เฮ้ยปีบปีบ
อีหยังเอา
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกูเก็บเดี๋ยวกูเก็บดีๆก่อน บักได้มาอีก
บิงสู่
มึงต้องถ่ายดีๆเด้อถ่ายหลายๆมุม
บิงสู่บิดบึบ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 อยู่ ท้ายซ้ำนี่แหละ
เฮ้ยถ่าย
มีคนเบิ่งคือเขา
ถ่ายหลายๆมุมแน่ เอ้ยมึงเบิ่งแน่หัวโต กูพอแล้วกูจะปิดกล้องแล้ว
ถ่ายรูปดิเนาะ
จบจบจบ จบจบจบ
นั่น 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 นั่นมาแล้ว
เอาให้มันเห็นแต่ ขาน่ะ เอาแน่ต่าง
มาแล้ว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 
ยังไงก็ได้อยัดส้นรถกูกับพ่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ยังไงก็ได้ยัดส้นรถกูกับพ่อ
มึงต้องออกโต้รถบิงสู้ได้มั้นี่ ออกโต้แข่งกับรถมันเด้ อ
ขาดลื่นขาดลื่น
มันมาแรงเด้
ขาดลื่น
มันเบรกอยู่วะนั่น
กูต้องได้หลายๆรูปละ
มันลั่นเลย
กูสิโพส ถอยเกียร์ด้วยบ่
มันแรง มาออกโต้แข่งกับบักอันนี้อันนี้นะหมูเดียบเนี่ย แน่ โอ้ย เจ็บตายมันหนีบักกุก บอกแล้วให้ไปอันนี้ โว้ย พวกหามันเห็ดหยังกันนะกูอยากรู้
ใครที่ติดตามช่องนุจังออกมาได้นะครับไม่ต้องติดตามควยครับติดตามเป็นควยนะครับ
เอารถกูมาลองหน่อย
โอ้ยรอดไหลเลยอุ้ย
ไป มันจะถ่ายคลิปวันนี้ไป ไปมาเร็วๆ กุญแจอยู่ไหม
เฮ้ยอย่าอย่าอย่า เฮ้ยปิดกล่องซะระเบิดกูเลยคนหัวกันมึง
มา มา อะไร
นะครับ ครั้งนี้เป็น จริงๆแล้วครับ ฝากติดตามช่องนุจังด้วยนะครับฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ
ตะไคร้
ปิดแล้ว